สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับประธานพวยนะครับ วันนี้ประธานพวยมาแต่เขาป่านะครับ ก็ได้ ของป่ามานะครับ นี่นะครับ บ้านพี่น้องเอิ้นว่าหมากหยังนะครับ ส่วนบ้านผมเอิ้นว่า หมากผีพวนนะครับ อืม ลองซีมึงนะครับพี่น้อง เก็บสดๆจากต้นไหม อืม อืม อืมฝาดหลายอืม เอ้ยไหน ดังฝาด แค่นี้แหละพี่น้อง หมากผีพวน เกินต้าน